สวัสดีครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ ตำรวจหัวใจประชาชนนะครับ ตำรวจหัวใจประชาชนคือ แนวคิด เกี่ยวกับการทำงานของตำรวจ ที่สนับสนุนการแก้ปัญหา ที่ต้นเหตุ เพื่อลดปัญหาอาชญากรรม ปัญหาความไม่เป็นระเบียบของประชาชนในชุมชนนะครับ โดยใช้เทคนิค ในการแก้ปัญหาด้วยความร่วมมือระหว่างประชาชนและตำรวจนะครับ มาดูที่มาของตำรวจหัวใจประชาชนนะครับ เซอร์โรเบิร์ตพีท ผู้ก่อตั้งตำรวจมหานครลอนดอนในปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสองนะครับเป็นผู้ที่ริเริ่มแนวคิดโครงการตำรวจหัวใจประชาชน โดยปรับปรุงจากการทำงานแบบเดิมของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่มุ่งเน้นแค่เพียงป้องกัน แก้ไขเหตุร้ายและสืบสวนจับกุมเท่านั้น จึงได้มีโครงการ ตำรวจหัวใจประชาชนนะครับ มาดูหลักการสำคัญนะครับของตำรวจหัวใจประชาชนนะครับ ข้อที่หนึ่งตำรวจเป็นหุ้นส่วนกับประชาชนนะครับ ก็คือมุ่งเน้น การเกาะติดพื้นที่อย่างทั่วถึงนะครับทำให้ประชาชนได้รับความไว้วางใจความปลอดภัย และเป็นมิตรกับประชาชนนะครับ ข้อสองตำรวจนำประชาชนและหน่วยงานอื่น เข้าแก้ต้นเหตุอาชญากรรมหรือ หรือความไม่เป็นระเบียบในชุมชนนะครับ ปัจจัยสู่ความสำเร็จของตำรวจหัวใจประชาชนนะครับ การจะรู้ว่าตำรวจมีความ เป็น ตำรวจหัวใจประชาชน เท่าใดนั้น สามารถวัดได้จากการทำงานของตำรวจนะครับ หนึ่ง สนใจเฉพาะ ประชาชน เวลาประชาชนเข้าแจ้งความนะครับสองคือแนะนำการป้องกันอาชญากรรมแก่ประชาประชาชนในชุมชนนะครับ สามคือประชาชนแจ้งข่าวสารแก่ตำรวจเสมอนะครับ สี่ ตำรวจนำประชาชนร่วมคิดร่วมทำ แก้ปัญหาชุมชนนะครับห้า ชุมชนสามารถป้องกันอาชญากรรมได้ด้วยตนเอง โดยตำรวจเป็นแกนนำที่สนับที่สนับสนุนประชาชนนะครับ คุณสมบัติของไอ้ตำรวจหัวใจประชาชนนะครับ มีความจริงใจนะครับ มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเองและ ประชาชนนะครับ มีความรู้ความสามารถ ในด้านต่างๆด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะรู้ด้านเพียงได้งานด้านตำรวจเพียงอย่างเดียวนะครับสามารถเข้าถึง ประชาชน ช่วยเหลือในสิ่งที่ประชาชนต้องการได้นะครับ มีไหวพริบที่ดีนะครับ หนึ่ง ไม่ คดโกงนะครับ มีจิตใจร่าเริงนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสต่อประชาชนนะครับ อ่ามาดูคุณสมบัติเฉพาะของตำรวจหัวใจประชาชนด้วยนะครับ รู้จักให้เกียรติประชาชนนะครับ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชนนะครับ มีวาทศิลป์ในการพูดคุยผู้มาติดต่อครับ พูดถูกกาลเทศะ พูดด้วยความจริงใจนะครับ พูดจาอ่อนหวาน พูดในสิ่งที่มีประโยชน์ครับ พูดด้วยความเมตตาจิตนะครับ ตัวอย่างตำรวจไทย ตำรวจหัวใจประชาชนนะครับ ก็คือ ช่วยเหลือคุณยายสูงอายุนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พันตำรวจเอกเจเรคณาวิทยานะครับ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรคลองท่อมนะครับ อุ้มคุณยายช่วยเหลือประชาชนผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลคลองท่อม ในอำเภอกระท่อมจังหวัดกระบี่นะครับ คติทิ้งท้ายนะครับ ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ